ลูกกี้มากินอะไรครับ
กิน
อ่ะ สั่งเลยเปิด
กินสเต็ก
ฮะ
กินพิซซ่า
มาจะมากินพิซซ่า
วายคือเว้าแนวนั้นน้อบัด
เดี๋ยวเบิ่งมึง
ตัดออกทำไม
พิซซ่าเตาถ่าน
พิซซ่าเตาถ่านอยู่ไสนี่
อยู่อุบล
ใส่ร้านหน้าร้าน เออ เดี๋ยวจั่งพาไปเบิ่งหา สั่งเลย
พิซซ่า
เตาถ่านสเต็ก
โฮมเมดบ่
โอ้ มากินอะไรวันเนี้ย
มากินพิซซ่าเตาถ่านค่ะ เป็นพิซซ่าอันเพิ่นใช้เตาถ่าน
ซาเตาถ่าน โอ้
พิซซ่าโฮมเมดเตาถ่าน
<laughs> ลองกิน
หันมา เพิ่นบอกว่าท่าประมาณ10คิวค่ะพี่น้องก็ประมาณน่าจะได้กินประมาณ
ชั่วโมง
อาจ ประมาณทุ่มกว่าๆแต่ราคาไม่แพง
มาแต่6 โมง
พวก
ราคาพอกินเนาะ
มีสเต็กมีสปาเกตตีมีพวกสลัด อยู่ตอนนี้อยู่อุบลค่ะพี่น้อง ชื่อร้านเพิ่น
ต้าครับ
พิซซ่าเตาถ่าน
ได้เลยครับ
ขอรับคิว
ฝากเบอร์โทรไว้ไหมครับ
ฝากไว้
โอเคเดี๋ยวเป็นโทรตามให้ครับ
อืม มีหน้าอะไรบ้าง
อันนี้มาการิต้านี่ผักโขมครับ
อ๋อ
มาการิต้าเนี่ยจะเป็น
พิซซ่าเตาถ่าน
<coughs> vegetable จะเป็นผักอย่างเดียวไม่มีเนื้อ
อ๋อค่ะ
ผักโขมก็จะมีเฉพาะไส้กรอกแค่นี้
น่ากินมาก แล้วก็ผักขมแล้วก็ชีสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ลูกค้าชอบจะมีสองหน้า
ค่ะ
จะมีผักโขมกับ Hawaiian
อืม ได้กินราคา
แนะนำต้องโทรสั่ง
ต้องโทรสั่งนะคะ
<laughs>
โทรสั่งล่วงหน้า
อืม นี่ครับ
เพิ่นมีเบอร์ให้
ร้านเพิ่นเปิด
เปิด6 โมงฮอด4 ทุ่มค่ะพี่น้อง
เอามาตั้งแต่6 โมง
<chuckles>
มันได้เวลาก็ ชั่วโมงกว่าเนาะ คนสั่งหลายเขาเจ้าสั่งไว้
คนสั่งหลาย หอม
นะครับ ลูกกี้หิวโซ้ยแล้ว <laughs> กินสเต็กก่อนเลย อิหยัง
อันนี้
หอมทอด
หอมทอด
สเต็กลูกกี้ กินไปครึ่งหนึ่งใส่ข้าวไข่เจียวอีกคน หิวข้าว เพิ่นหิวข้าว
กินพิซซ่า
ไม่ใส่เลย
อืม มากอร่อยแล้ว
ไม่ใส่อะไรก็อร่อยใช่ไหม
ใช่ เป็นพิซซ่า เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง
ร้านเพิ่นเฮ็ดเอง
อร่อย อืม อืม